รู้จักช่างพงด้วย
อุ้ยตายแล้ว
อุ้ย
ช่างพง
อืมครับผม
ฮะแม่เมื่อกี้แม่บอกว่าเป็นตัวตลก
เขารู้จัก ทุกช่องยกเว้นช่องกัปตัน
อ
เพื่อนพูดตลก
ใช่เขาพูดถูกหมดเลย
ืม อ๋อ
เขา
ผมเริ่มจะเขาทักกัปตันว่าอะไรรู้ไหมลุงเมฆ
อืม เมฆ
เมฆ
เมฆอีกแล้ว
เมฆอีกแล้วเหรอ
อืมอดิศรก็เมฆเหมือนกัน
แม
โกโก่ไลท์ใช่ไหม
แม่มาจากประเทศไหนครับ
สวิตเซอร์แลนด์ครับ
โอ้สวิตเซอร์แลนด์
โอ้สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์หิมะเยอะเลยเนาะ
โอ้
<laughs>
อันนั้นแม่อย่าใส่ก็คือ
อืม
แม่บุชูเหรอ
ไปกิน
นะ
เป็นไทยบ้านนอกไหม
ข้าว
FC จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ FC
ไปแม่
ใช่ใส่กระเป๋าหนูแล้วค่ะ
แม่เชิญไปนั่ง
เออไปนั่งร่มนะครับ
บ่ค่ะ
เออเด็กๆก็ไปแล้วไปจะลืมนะ
อืม
ค่ะตามสบายค่ะ
เจ้า
นะ
ไหนเจ้าอินเดอะเฮาหนูหอยซินิดหน่อยเช้าอินเดอะคือแอนแฟมิลี่ด้า
อืม
โอ้จำแอนแฟมิลี่ได้
อืม
แอนแฟมิลี่เฮาน้อยเสียเฮาด้า
ด้วย
อืม
ซีอะไรเนี่ย da
FC จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
พี่แอนพี่แอน
ไปดูได้นะครับไป
FC มาหา
นวดเช้าเป็นหอยเสือภาษี
อืม
FC มาหาพี่แอน
อ๋อแล้วบอกย่านหมาติ
อืมอะไรมาขายนะ FC
เดี๋ยวกลัวหมา
โอ้
ครับ
มีอะไรมาขาย
ข้าวโพดปิ้ง
ฮะข้าวโพดปิ้ง
ปิ้งนะคะ
อุ้ยเงินก็อยู่รถพุ่น
ฝักเท่าไหร่เนาะ
มาสองหน่วย
เงินก็อยู่รถโอ้ยอยากกินเด้
ฝักเท่าไหร่คะ
ขายยังไงอะไรยังไงครับ
10 บาทเหรอคะ
ฟักละ10 บาท
โอ้อันนี้สุกแล้วใช่ไหม
โอ้ กระเป๋าตังก็อยู่รถนะ FC
อันนี้สุกแล้วใช่ไหม
Ja, den habe fett viele Leute tanzen hier.
นะ
อันนี้คือ
ข้าวโพด
โทษนะอดิศรโทษนะ
ข้าวโพด
ข้าวโพดสาลี่นะพี่น้อง
อื ม
บัตซีรี
ให้ปูของซะ
โอ้
อู้แม่น้องมาต่อยถึงกับต้องควักเลย
เย็นๆอยู่เลยอ่ะ
ถ้ามันไม่ร้อนก็ตากแดดเลย
อู
อ๋อนี่ผม้จับดูมันยังเย็นๆอยู่เลย
อ่า
นี่ มันอุ่นๆเนี่ย
เดี๋ยวหาตังค์ก่อนนะ FC ตอนนี้กระเป๋าตังค์ อู้น่าจะมีอยู่นะ สัก
ควักกันใหญ่
ควักอุ้ย
โอ
มีไหม
ต้อนนี้
ว่าจะลัก
อุ้ยเดี๋ยวนะ
แม่ต๋
มีไหม
น่าจะมีอยู่
อมจกเลยครับ FC
ถ้าไม่มีพี่
จกแล้ว
ว่า
ไป
จก
จะลัก
ฟัง
แล้วจกแล้ว
ว่าจะลักเงินผัวซ่อนไว้
ไหน
จกแล้ว
ซะหน่อย
เอาสองฝักครับ
ได้อยู่ได้อยู่พี่เฟื่องได้อยู่
ฝักกี่บาทครับพ่อค้า
นี่นะคะอุ้ยฝัก
นี่
10 บาทครับ
ใหญ่ๆเลยนะคะ
เอาสองฝักครับ
นี่แม่น้อง
สวยมาก
ตามคิวเนาะ
แม่ต่อมซื้อแล้ว
แล้วก็พ่อเขาก็แกะให้เรียบร้อยเลย
ใครมาก่อนได้หลังมาหลังได้ก่อน
อืม
ใครมาก่อนได้ก่อนใครมา
ตามคิว
อืม
ทีหลังก็ได้ทีหลังนะ
นะพ่อค้านะครับขาย
ช่องในตำนาน
โอ้ยเบิดแล้วพ่อเอ้ยบัดนี้
อืม
มาเร็วๆมาเหมากันให้หมด
โอ้มาที่นี่อะไรก็หมดนะ
มาเหมามาเหมา
เร็วๆ
เดี๋ยวพี่เฟื่องก็รอคิวจับต่อเลยนะพี่
พี่เฟื่องวันนี้จัดกี่ฝักดี
สองค่ะ
โอ้โ
นี่
อือหือ
อยากกินมานานแล
ห
ฝักใหญ่นะครับพี่
้ว
ก่อนเที่ยง
หอมด้วย
ฝักใหญ่มากนะคะ
ด้วยกำลังท้องว่าง FC
มันจะมีกลิ่นที่ค่อนข้างหอม
ใช่แต่เผื่อเราไว้กินตอน
บายบายเนาะ
บ่ายๆก็ได้
ใช่ใช่
อันนี้เราก็จะ
กัปตัน
โอ้โห
ได้ช่วยทำงานบ้านแอปชิด
จัดกี่ฝัก
สองครับ
ด้วย
สองพี่ดิสอน
อืม กำลังหาเงินเหรียญอยู่ฮะน่าจะสองเหมือนกันนะฮะ
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
น่าจะสองนะอุ้ยสอง
สองสอง
สองได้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 
ปูไปใส่แล้ว
เอาเดี๋ยวซื้อไปเผื่อพี่โจ้กับยายด้วยดีกว่า เอาสี่เลยครับ ผมเอาสี่
อู้กัปตันจะเลี้ยงโจ้กับยายด้วย
ใช่ต้องทีมงานต้องเอาไปซื้อไปฝากร่างสอ้
โอ
ปาดพ่อถึงกับ
งด้วย
เอาสองฝักด้วยครับเด้อ
ถอดเกือบคุณนายพ่อย่านไม่ทัน
อ่ะคิวใดกะ
โอ้ยพ่อก็หายไปโดนพูดบ่ได้เข้ามาแต่โดน
เดี๋ยวย้ายรถก่อนฮะเหมือนมีรถเข้ามา FC
ซื้อเผื่อพี่โจ้ด้วย
แหม่
เนาะ
เหมือนมีรถเข้ามา
มันบ่มีข้าวโพดวะคะพ่อ
อ่ะเดี๋ยวรอข้าวโพดก่อนเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
ผักสวยด้วย มันไม่ฟันหรอเด้
ใช่
อันนั้นของใครคะ
พ่
สวย
ของ adisorn ละ
อของหลานในปลูกข้าวโพดบ่
ไม่รู้เหมือนกัน แล้วแต่เพื่อนตามคิวแล้ว
เอา 40 บาท
อ๋อ
อันของไผ่ก่อน
สูตรอันตาทวดหนูนะเพิ่นว่าเวลาปลูกข้าวโพดนะอย่า
ตอนนี้แม่น้องมาต่อยได้แล้วนะฮะ
หนาว
ยิ้มเด้อลูกว่า
น่าจะเป็นของพี่เฟื่องก่อนเมื่อกี้เพราะว่าผม
ถ้ายิ้ม
อ่ะของพี่
ฟัน
สั่งทีหลัง
เฟื่องก่อนเหรอ
หลอ
น่าจะของพี่เฟื่องก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะเอาก่อน
ของพี่เฟื่องมั้ง
เซงคิวแล้ว
ก็ได้
เพราะว่าเมื่อกี้ผมเพิ่งสั่งนะ FC ผมหาตังค์อยู่ก็เลยสั่งทีหลัง
ไปก่อนพี่น้อง เราได้ข้าวโพดกันแล้ว
การซื้อของเราต้องซื้อตามคิว ใครมาก่อนได้หลังมาหลังได้ก่อน
ประมาณ <laughs> ฮะจริงเหรอ
ครับผมนี่ไงผมมาหลังผมได้แล้ว
<laughs> โอ้
เอาสองฝากค่ะ
พี่เฟื่องแล้วก็เรานะ FC
เอาคนกลับแล้วผม
เอ้า
นี่นะ
เอาอย่างมานะ
โอ้โหฝั่งนั้น
ขอบคุณครับขอบคุณน้องพ่อค้าเนาะ
กลับแล้วนะ โอ้พอดีหมดผมว่าหมดพอดีนะเนี่ยเกือบหมด
เลย
เกือบหมด
โอ้
เอานั้นก็ได้ค่ะร้อน
ของผมก็สองฝักครับ พอดีก็จะเอาไปกินอยู่ร้านกับข้าวใน FC เผื่อออกไปกินข้าวข้างนอก นะก็ยินดีต้อนรับ FC จากต่างประเทศนะครับคุณแม่มาจากสวิตเซอร์แลนด์เนาะ เพื่อนก็รู้จักยูทูบเบอร์เราหลายคนนะกลายเป็นเมฆไปซะงั้นนะ <laughs> ดีสอนหน้าคล้ายๆกันเพื่อนบอกว่าใส่หมวก
อื
นะแซวๆแม่นะครับ
ม
ก็ธรรมดามันร้อนไม่ใส่ไม่ได้ครับแสบหน้า
อืม
ขนาดพี่เฟื่องยังใส่เลยทุกคนใส่หมดจะสังเกตว่าทำไมยูทูบเบอร์เราใส่
ร้อนมาก ใช่
เราเหมือนเรามาอยู่นา
เนาะ
เราไม่มีหมวกนี่เราตายแดดครับ
ซื้ออะไรกันคะ
ผิวเปลี่ยนหมด หนูได้แล้วนะคะ
ซื้ออะไรกันเอ่ย
ซื้อข้าวโพด
ข้าวโพดโอ้หมดแล้ว
นี่นะคะ
มา พี่แอนยังไม่หมด
ฮะ
ข้าวโพดเจ
โอ้ข้าวโพดจี
<laughs>
ชอบแบบไม่ไหม้ นี่ค่ะมีมาขายข้าวโพดนะ นี่นะคะ
นี่ครับพ่อค้าปอกให้ดูสดๆส่วนเปลือกมันก็ไปโยนใส่นานะครับเป็นปุ๋ยได้เอาไปโยนใส่คอกวัวก็เป็นปุ๋ยอีกนะฮะ
อืม
สองฝักนะครับขอบคุณครับผมนะฮะ FC เราก็ได้แล้ว
ละ10 บาทเนาะ
ฝักละ10 บาทเท่านั้นเองหอมด้วยนะฮะ
ให้แน่
นี่
จริงอยากจะได้แบบกินแบบ
อ่ะ เดี๋ยวจะไปกินข้าวคราวนี้ไปชวนนุกกี้ไปกินข้าวกัน ตอนบ่ายเรามีงานต่อนะครับ เราต้องมาผสมปูน เพื่อทำบ้านพี่ชิดกันต่อนะ FC นะ อู้ นะ หิวข้าวหิวข้าว <sighs> จอดรถก่อน แสบหน้า
มันเป็นภาระเลยก่อน
นี่นะครับ FC ครับผมนะ
ถ้าเรามีเงินน่ะไม่เป็นภาระ
มากินข้าวกัน
อะไร
มันเป็นภาระจะต้องตายไว้
ตัน
ข้าวหลาม
ถ้าอยู่ถึง60พูดไม่รู้เรื่องแม่ค้าเปลี่ยนมาขายข้าวหลามแล้วค่ะวันนี้
โอ้ ขายอะไรยังไงครับขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะโอ
ค่ะได้ค่ะ
้
เอาไหม
บังละ15 บาท
15 20
โอ
30 โอนเลยนะ
้ นุกกี้ขอ
จะบอก
ข้าวหลามหน่อย
ยืมระกัปตัน
ได้แล้วพากันซื้อให้หยังมา
ยืมเงินในกัปตัน
โอ
ข้าวโพด
จังหวะ
้
ถ้าข้าวโพดปิ้งแล้วต้ม
ฮะจะกินอะไรล่ะ
โอ้
คนเขาต้มตะกอนนั่นนี่ปิ้ง
9 บาทก็พอแล้วล่ะ
มันบ่แซ่บ
โอ
กัปตัน
้
ไป 50 ยืมอะไรยืม
พากันซื้อ
15
ไปเลย
อีก5 บาท
ยืม20ให้100นี่แหละเขาว่าน่ะ
โอ
เอายืน20ให้100กับคืน20ไปเนาะ
้
หาได้พันมือละ40 บาทกินพัน80 บาท
โอ้ รู้สึกว่านี้เราจะกินดี
เช้าบาท
บ้างเท่าไรล่ะบ้าง
อยู่ดี
มันมี
เท่าไร
เห็นไหมแม่ค้ามาตรง
ยังแน่
มีใส่เผือก
นี้แล้วขายดี
ข้าวขาวใส่เผือก
ไส้เพียก
มันจะมีอัน15 บาทเอา15 บาทครับมันไส้อะไร
ใส่เผือกเหมือนกัน
เออไส้เผือกนั่นแหละ
ขอบคุณนะคะ
นี่ ครับ15 บาท
เอาแบบไม่ใส่เผือกไหมคะ
อุ้ย
มันใส่เผือกทุกอันเลยค่ะ
งั้นเอาครึ่งงานครับ
นะ <laughs> ฮะ
เอาละซาวก็ได้ครับ
ตาจกกระตาจกกระตาปุ้งได้ไหนใด
แม่ค้าเอาข้าวหลามมาขายหนุ่มกัปตัน
โอ้30ดีกว่าครับ
อุ้ย30อีก โอ
เงินนี่มันอยากออกจาก
้
อันนี้เท่าไหร่
กระเป๋าอย่างเดียวเลย
<laughs> นะ
25
เอ้ยทำไมมันเล็กกว่าอันนู้นครับแม่ฮะ
ได้กิน
โอ้
อร่อยอร่อยนะฮะ FC <laughs>
อย่ากินเลือก
กัปตันกัปตัน
อืม
กัปตันขอใหญ่ที่สุดค่ะ
กัปตันนี่
อ่ะ
ไม่ผมเป็นของช่างพงใหญ่ไง
ชอบใช้เสียงรอไป
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
โอ้ย
ช่องอดิศรแฟมช่วงเที่ยงแล้วไปกินข้าวก่อน
แม่มีบ่เท่านี่ อันกัปตันมันมักซ้ำนี่แม่
เริ่มหิวข้าวแล้วครับ สวัสดีครับ
มันว่าบ่ซ้ำ